สวัสดีครับ นี่คือพัดลมรุ่นใหม่นะของ MUJI นะครับ ออกมาสักพักแล้วนะครับ มันจะ หมุนได้รอบตัวนะครับผมก็จะต่างจากรุ่นเดิมนะที่จะหมุนได้ทิศทางเดียวตรงนี้จะมีปุ่ม ควบคุมอยู่นะครับ นี่มีปุ่มควบคุมอยู่นะครับ แต่อันนี้ขอโทษมันขาดไปแล้ว เอ่อมันจะมีคำเตือน หรือว่าอธิบายมากกว่าน่าจะอธิบายนะว่าเขาจะทำงานไงคือเสียบสายครั้งแรกนะครับ เครื่องมันจะทำงานนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยไฟพวกนี้มันจะติดหมดนะครับ คือสักประมาณเนี่ย สี่สิบหก วินะครับ หรือประมาณนาทีนึงเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเข้าสู่ ระบบปกติเองนะครับ ซึ่งไม่ใช่ความผิดปกตินะเขาก็เลย แจ้งไว้ก่อนนะครับ ก็จะแปะความพิเศษนะของตัวนี้ก็คือสามารถใส่ Essential Oil ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ หยอดเข้าไปได้นะครับ ก็ เป็นความพิเศษนะครับทำให้แบบว่าเออสายสายลมมีกลิ่นหอมนะครับ ป๊าบนะครับ เวลาเปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มหมดเนาะ เราก็จะตั้งแรงลมได้นะครับ ตั้งองศาได้นะครับ องศาการเงย องศาการหมุนนะครับ อันนี้หมุนหนึ่งร้อยแปดสิบ เดี๋ยวดูนะครับ หมุนหนึ่งร้อยแปดสิบ ตั้งเงยเก้าสิบนะครับ นะเขาก็จะตั้งแบบเนี้ย ขึ้นเลยนะครับ ได้นะครับ หมุนก็หมุนกราบนะครับ ลมจะเป็นลมเบาๆนะครับ แบบ เหมือนแบบสบายๆนะครับ ให้รู้สึก ชิลๆ <laughs> โอเค มาลองนะครับ สี่สิบห้า กันบ้าง นี่นะครับ สี่สิบห้า นะ สามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ราคาอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ นี่ อันนี้เห็นนะ สี่สิบห้า เขาก็จะเอียงขึ้นนิดเดียวนะครับ แต่ไฮไลท์เรามาลอง สามร้อยหกสิบ ดีกว่า นี่นะ เปลี่ยนเป็น สามร้อยหกสิบ แล้วนะครับ จะบอกเป็นลำ เป็น เป็นพัดลมที่คำเตือนแบบเยอะเหมือนกันนะครับ อาจจะแบบพยายามต้องพยายามสร้างความเข้าใจว่ามันทำงานยังไงนะครับ สามร้อยหกสิบ ไหม คือฐานนะครับ มันจะตรงเนี้ย ข้างบนมันจะมีฐานอยู่ข้างล่างนะครับ อ่ะ อันนี้อยู่ด้านนี้นะ ก็แสดงว่ามันจะต้องบิดไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ต้องบอกเป็นคือคือผมไม่ค่อยชอบ พัดลมเท่าไหร่เพราะพัดลมมันไม่ค่อยสวยนะครับ แต่อันเนี้ยโอเคหน้าตามันก็เรียบๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาใช้ก็ก็โอเคเวลาวางในบ้านนะครับ นี่เห็นว่ามันจะมาสุดก็คือสามร้อยหกสิบองศานะครับ แล้วตรงนี้ นี่นี่นี่ตรงนี้นะครับ ก็คือตั้งเวลาได้นะครับสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงแปดชั่วโมงนะครับผม มาลองลมเบอร์สามนะครับ เสียงแทบไม่มีเลยนะ อันนี้เบอร์สามนะ โอ้ ก็จะมีเสียงลมนะอ่ะอันนี้สะใจ ถ้าเน้นสะใจเนี่ยเบอร์สามเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็เป็น พัดลมแบบเรียบๆนะครับ แล้วก็อันเนี้ยช่วยกระจายนะครับ อากาศในห้องได้ดี แล้วก็สามารถมี option ที่เพิ่มกลิ่นหอมได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับพัดลม MUJI นะครับผม โอเค ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ